มาจากไหนวะโอ้พี่น้อง ตอนนี้คือผมหิวข้าวมากครับตอนเนี้ย ซึ่ง ตอนนี้ผมไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยไม่ได้เอาเงินมาโรงเรียนสักบาทนะทุกคนดู เนี่ยกระเป๋ากางเกงทุกคน ซึ่งผมต้องไปหาอะไรกินแถวเนี้ยเพราะว่า ผมไม่ได้เอาเงินมาจากบ้านครับผมบ้านผมยากจนมากนะทุกคนซึ่งผมต้องหาอะไรกินแบบแถวเนี้ย คือตอนนี้ผมเนี่ยคุยหาแถวเนี้ย ดูดิเห็นไหม ไม่มีแบบอาหารทิ้งไว้เหลือให้ผมกินบ้างทุกคน ดูดิ เนี่ยตรงนี้ทุกคน เนี่ยใครมันมาทิ้งขยะไว้ตรงเนี้ย โอ้ มันเสียดายมากทุกคน เดี๋ยวเดินไปฝั่งนู้นนะ ผมจะไป ค้นถังขยะตรงนู้นนะทุกคน ดูว่า ขยะตรงนู้นมีใครกินแล้วเหลือให้ผมบ้างนะตอนนี้ผมหิวมากครับทุกคนผมแบบผอมมากเลยตอนนี้ เนี่ยมันมีอะไรเหลือให้ผมบ้างไหมเนี่ย ผมหิวน้ำเลยตอนเนี้ย เนี่ยทุกคน ผมเจอน้ำใครไม่รู้ทุกคน เนี่ย มันกินไว้เหลือแล้วมันไม่หมดอ่ะเดี๋ยวผมลองกินดู ที่ฟันใครไม่รู้ครับทุกคน เนี่ยดูในถังขยะนี้ครับทุกคน วิ่งเหรอ อิว เฮ้ย ทุกคน อันนี้มันคือขนมอะไรอ่ะนะ เดี๋ยวนะ มันอ่านว่าอะไรทากิ ทาคิส บูเฮดเหรอ ผมไม่รู้มันคือขนมอะไรอะทุกคน เนี่ย มันน่าจะอร่อยมากนะทุกคนตอนนี้การขนมเนี่ยผมจะลองเก็บตังค์ไปซื้อกินบ้างเพราะว่าบ้านผมเนี่ยอยู่ตรงนอกโรงเรียนนะตอนนี้ผมถ่ายตอนนี้ผมอยู่ในโรงเรียนนะครับผม เจอขนมนี้นะ ผมอยู่หน้าโรงเรียนเนี่ยผม นั่งขอทานเป็นประจำนะเนี่ยแล้วผมเจอไอเนี่ยลองเก็บไปซื้อกินบ้างนะไอเนี่ย นึกว่าจะวิ่งไป ไอ้จัน เดี๋ยวผมจะไปสำรวจแถวนี้นะไอ้ผมก็เจอของกินแล้วนะซึ่งไม่มีใครแกะกินเลยนะคุณเดี๋ยวผมจะลองแกะตรงนี้เดี๋ยวผมจะหาที่แกะตรงนี้ผมตรงนี้ต้นไม้มันเย็นมากนะคือผมเมื่อกี้ผมโดนมดกัดไป ผมขวดน้ำไว้นี่นะ เดี๋ยวผมเก็บขนมไปด้วยดีกว่าเผื่อ อาจจะมีคนแบบขโมยนะทุกคน ตามผมตามมา ซึ่ง ตอนเที่ยงพักนี้ผมก็ ทำอะไรนะ ผมก็มาเก็บขยะ ทำเพิ่มคะแนน ช่วยครูนะครับผมแบบเป็นคนดีในสังคมนะทุกคน เนี่ย คืออะไร นี่อะไรนะ My Snaxx โหทุกคน เจอถุงขนมใครไม่รู้ดู มา3ห่ออ่ะเฮ้ย3ห่อหรือ3ถุงวะ เนี่ยทุกคน ไม่รู้มีใครมาทิ้งไว้ตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นของใครนะทุกคนเนี่ย มันชื่อว่าอะไรวะ My Snaxx โอ้3รสนะทุกคน มันมีแค่3รสเองเหรอโอ้ ดูเลยผมอยากกินแบบหลายรสหน่อยอ่ะพี่ก็บอกก่อนว่าไอ้ My Snaxx เนี่ยมันเป็นบริษัทที่ผมคิดค้นขึ้นมาเองนะครับผมไม่ได้เป็นคนคิดนะ เพราะว่า ตอนแต่ก่อนแบบผมรวยมากรวยจากการทำแบบขายไอ้ขนมชิ้นนี้นะจะบอกเลยว่าแต่ก่อนเนี่ยผมรวยมากทุกคนเนี่ยไอ้ขนมเนี่ย แล้วตอนนี้แบบผมอยู่ๆก็มีไอ้มันชื่อว่า My Mate อ่ะ มาเป็นเจ้าของบริษัทมาแทนที่อ่ะทุกคน คือแทนที่มันไม่ได้ขออนุญาตผมนะทุกคน มันไม่ได้ขออนุญาตผมเลย แล้วตอนเนี้ยผมก็เงินที่ผม มีอะไรเป็นรวยเป็นมหาศาลอะไรเงี้ยเพราะว่าแต่ก่อนผมเป็นเศรษฐีแบบเศรษฐีเงินล้านอ่ะ เศรษฐีดีโดอ่ะรู้จักปะ เพราะตอนเนี้ยผมแบบเอาผมเสียเงินมากทุกคน เสียเงินเพราะอะไรเหรอไอ้เงินพวกเนี้ยผมเอาไป เนี่ยทุกคน ผมจะไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะลองแกะกินนะทุกคน ซึ่งผมจำไม่ได้ว่าไอ้รส My Snaxx อันเนี้ย ผมขายแล้วผมส่วนผสมอะไรใส่นะ ผมจำไม่ได้ว่ารสชาติเป็นยังไงทุกคนผมจะมาลองแกะดูนะโหมันมาเป็นถุงเลยทุกคนทีนี้ผมแบบกินอิ่มอ่ะ ทีนี้ผมก็มีข้าวกินอ่ะค้นหาขยะกินก็ได้เราไม่ต้องแบบหาเงินมา ซื้อข้าวกินก็ได้ทุกคน เนี่ยเห็นปะ เดี๋ยว <laughs> นี่มัน มีหมามาจี้ใส่ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาลองรีวิวสามรสนี้ ผมจำได้ว่าแต่ก่อนผมขาย หลายรสชาตินะรสสาหร่ายรสวาซาบิรสพริกรสอะไรอย่างเงี้ย ผมเคย มันมีคนตรงเนี้ย หาว่าแบบมันหาอาจจะแบบโดนหาว่าบ้าทำคลิป อ่ะ นี่ผมจะมารีวิวทั้ง3รสนี้นะทุกคน My Snaxx เดี๋ยวผมจะกินอันนี้ด้วยนะทุกคนผมไม่รู้อันนี้มันคือขนมอะไรอันนี้ผมไม่เคยกินเกิดมาผมไม่เคยกินอันนี้นะ ไว้นี่ก่อน แล้วก็ น้ำเปล่านะน้ำเปล่าใครไม่รู้ผมไปค้นในถังขยะมากินนะ มาผมจะมาลองรีวิวรสแรกดูนะผม รสบาร์บีคิวนะ ผมไม่รู้ว่ามันแกะยังไงนะ ผมแกะไม่เป็นอ่ะทุกคนเดี๋ยวนะต้องหาวิธีแกะ อ๋ออย่างนี้ ไม่แต่ก่อนมันแกะยากขนาดนี้ โอ้ นี่ครับทุกคนข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะผมจะลองชิมดู โอ้ จำไว้เสมอนะครับว่า การกินข้าวเนี่ยต้องมารยาทอ่ะ คือการกินข้าวไปแล้วไม่พูดนะครับผมมันเสียมารยาทนะ กินแล้วมันเละปากครับ รสชาติมันดีเลย อร่อยดีนะคุณ ผมให้ รสนี้สัก10 เต็ม 10เลย เดี๋ยวผมจะมาดูลองรสที่2ดูนะ ว่าแต่อันนี้เดี๋ยวค่อยกินทีหลังนะ มาดูที่ของ ซีซอส เหมือนจะเป็นรสเกลือทะเลนะคุณ แกะไงวะ ผมจะลองบีบ อุ๊ย ยับ แกะผิดด้านด้วย ผมจะลองชิมดู รสชาติมันเค็มไปอะทุกคน เรื่องของ ผมไม่ค่อยชอบรสนี้เท่าไหร่อ่ะ ดูข้างในอ่ะ น่ะไม่ต่างเลยข้างในอันนี้เป็นบาร์บีคิวอันนี้เป็นซีซอสนะ เดี๋ยว อร่อยแหละแต่ไม่อร่อยเท่าบาร์บีคิว บาร์บีคิวอร่อยกว่านะคุณ นี่ให้ 6นี่มาดูรสสุดท้าย sour cream cheese มันอ่านว่า sour หรือซอ
Sour cream
sour cream cheese ใช่ปะ มันแกะถูกหรือเปล่า ก็กินยาก เดี๋ยวเก็บ โอ้ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นชีสดู กลิ่นมันไม่แรงเข้าทุเรียนหน่อยนะคุณ ทุเรียนอ่ะผมไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่เพราะว่ากลิ่นมันฉุน ผมว่าอร่อยนะเนี่ย ส่วนรสนี้ผมให้9 เต็ม 10แล้วกัน รสนี้ก็อร่อยอยู่ กินน้ำ ผมไม่รู้ว่าอันนี้เป็นน้ำของใครนะ เหมือนขี้ฟันใครไม่รู้ทุกคน เดี๋ยวผมจะมาลองกินอันนี้ดูนะว่าผมไม่รู้ว่าอันนี้มันคืออะไรนะ มันคือขนมทากินมันเป็นแท่งอ่ะทุกคนมันเป็นสีฟ้าอ่ะทุกคนผมไม่รู้ว่า มันทำมาจากอะไร โอ้โหภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก ผมอยากรู้ว่ารสชาติอันนี้มันคืออะไรเดี๋ยวผมจะลองแกะกินดูแล้วทุกคนโอ้ทุกคนดูข้างในดิ ดูนี่สิว้าวยอดเลย เดี๋ยวผมจะลองชิมครั้งแรกแล้วเดี๋ยวเรื่องผมขอลองดมก่อน กลิ่นมันไม่ค่อยมีกลิ่นนะทุกคน รสชาติเปรี้ยวๆเลย แต่ว่าอร่อยนะทุกคน อันนี้อร่อยมาก ก็แบบผมเห็นคนอเมริกาล่ะ เขากินกันนะเพราะว่าผม จะลองเก็บตังค์ซื้ออันนี้ทุกคนผมจะลองแบบเดินข้ามอเมริกาไปซื้ออันเนี้ย มันโคตรอร่อยเลยคุณผมไม่รู้อันนี้มันกี่บาทอะ น้ำลายไหลเลย รสชาติมันจะแบบเปรี้ยวๆนะทุกคนดู อันนี้ผมกินครั้งแรกในชีวิตนะทุกคนผมไม่รู้ว่ามันมีขายที่เซเว่นหรือเปล่า โอ้ ฟ้ามากคุณ อร่อยดีนะทุกคน รสชาติออกเปรี้ยวๆซึ่ง ตอนนี้ผมก็อิ่มแล้วนะครับผม ขนมที่เหลือเนี่ยผมจะเก็บไปกินนะครับผมเก็บกิน เก็บกินไว้วันหลังนะทุกคน ซึ่งผมเนี่ยจะมาสอนวิธีการมัดถุงแบบไม่ใช้ อะไรวะ หนังยางนะทุกคน ซึ่งวิธีการพับถุงเนี่ยอันนี้เป็นวิธีที่ผมใช้มาตลอดนะทุกคนไม่รู้ว่าไอ้วิธีนี้ ไม่รู้ว่ามีใครเคยใช้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันก็ลองถุงนี้ก่อนนะ ซึ่งวิธีพับมันก็ง่ายมากเลยทุกคนนี่ทำอย่างนี้ โยกนายมันเห็นปะ เห็นอยู่ใช่ปะ ซูมตรงนี้ พับเข้าอย่างนี้ พับให้มันได้อย่างนี้ใช่ปะแล้วก็หันมาแล้วก็ม้วน <laughs> ติดดินมันจะเข้าไปเนี่ย กินลงใช่ไหม นี่ ทำให้มันได้ประมาณนี้นะนี่ แล้วก็กางอันนี้ออก นี่ทุกคน แค่นี้มันก็แน่นแล้วนะครับผมมันไม่ร่วง เห็นไหม มันไม่ร่วงแล้วเห็นไหม ผมไม่ค่อยแบบ ผมอาจจะมัดไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ไงวะอันนี้เป็นวิธีมัดถุงแบบไม่ใช้หนังยางอะเนี่ย ซึ่งสำหรับคลิปนี้ คือก็บอกก่อนว่าไอ้แมสที่ผมใส่เมื่อกี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ PM 2.5 มันเยอะมากนะ คือต้องระวังหน่อยก็แบบต้องรักษาสุขภาพให้ดีด้วยนะทุกคนนะครับทุกคน ซึ่งผมก็มารีวิวMy Snaxx ทุกรสแล้วนะครับผม รวมถึงไอ้นี่ด้วย ครั้งคลิปหน้าผมอาจจะมา แค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืม ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะครับผม ถ้าเกิดใครไม่กด Subscribe นะผมจะเชิญพี่โตนะไปบุกบ้านคุณนะทุกคนถ้าเกิดไม่กด Subscribe นะ เพราะว่าพี่โตอาจจะจ้องจะเล่นคุณอยู่นะครับผมฟังให้ดีแล้วแหละ